ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธวีทูให้ด้วยนะครับผมเนาะแต่เราจะต่อไปก็จะมาลงแบบทางลัดกันดีกว่านะครับผมนะมาดูดีกว่า ว่าทางลัดอะเมื่อกี้ผมใช้ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะแต่นี้เดี๋ยวลงแบบลัดบอสละลัดบอสทุกตัวในนี้นะ ย้ำว่าลัดบอสในนี้ทุกตัวนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจอยากก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะผมก็ ขอสวัสดีอีกรอบนะครับผมเนาะ มา อันนี้ก็ลงดันเขียวแบบลัดบอสนะครับผมนะลัดบอสจริงๆนะ ก็คือจะข้ามบอสสามตัวนะครับผม สามตัวเลยนะครับผม อันดับแรกก็แปลงร่างล่อแม่งเลยนะครับผม เพราะว่าเกรดเรามีเรากดเกรด กดยา นะครับผมกดยา สวัสดีครับสวัสดีครับ เศษกำไรม่วงมันถ้าเรียกเวลาลงตอนนี้แม่งท้อมากเลยนะ แม่งราคาต่ำ มีเงินเอ็มซื้อเนี่ยเงินเอ็มซื้อมาไอ้นี่แล้วมาเปิด เนี่ยผมลงตอนนี้ตั้งแต่ลงตอนนี้มา แม่ง เศษม่วงดีสุดของสำหรับผมนะของคนอื่นน่าจะของดีของผมเป็นเศษม่วงครับ อย่างที่เห็นนะผมราชาเกลือนะครับผมเกลือ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ตามสเต็ปเลยเก็บให้เรียบร้อย ก้อนกลมๆห้าลูกนะแล้วก็ไป เราคุยกับ เด็กสีส้มๆเนี่ย แล้วก็เคลียร์มอนให้เรียบร้อยนะล็อกชื่อที่เป็นตัว P ให้เรียบร้อยนะมีสองตัวเคลียร์ให้เรียบร้อย อีกตัวมันอยู่เนี้ยเห็นไหม พอเคลียร์เสร็จก็เหมือนเดิมครับผมตรงนี้ตามจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเลยนะครับผมนะ ตรงนี้บอสตรงนี้จะเหมือนเดิม ทุกตัวนะเราก็แปลงร่างรอนะ โล ไม่ใช่หินขาวบวกไม่ให้ดูสักก้อนเลยเหรอวะเอาจริง มาไปกัน หินขาวไม่ให้ครับ ของ drop ดีๆหน่อยเถอะนะ อันนี้ก็เคลียร์เหมือนเดิมนะผมนะเคลียร์เหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตีบอสเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับมันจะมันจะเหมือนเดิมหลังจากตีบอสตรงนี้แหละ นะจะเปลี่ยนไปก็หลังจากตีบอสตรงนี้นะครับผมวิธีลัดบอส ข้ามบอสแม่งทุกตัวนะครับผม แต่ดันใช่ไหมดันระดับห้าสี่ร้อยจิมอ่ะ มันต้องลงครบทุกตัวแหละแต่บางคนนะอย่างว่ามาเก็บเขาเรียกเก็บเก็บกล่องท้าย เก็บกล่องนางพญาก็อยากจะรัดบอสเพื่อความไวอะทำรอบนะ ไปก็เคลียร์เคลียร์ให้เรียบร้อยนะเอาให้มันตุยไปเลยนะครับ เราก็จะตุยละ ปึ๊บไม่เราไม่ต้องสนใจตรงนั้นกำแพงเราก็ไปเลยนะ เคลียร์ไปเลยให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้นะผมก็มาคุยตอนแรกอาจจะคุยกับเสาซ้ายนะแต่นี่จะเป็นเสาขวานะ เสาขวาครับผมปึ๊บ ยิงประตูไฟให้เรียบร้อยนะ แต่ตรงนี้เหมือนกันตอนแรกเราคุยกับเสาซ้ายนะแต่นี้เราจะมาเสาขวาจำไว้ขวานะรอบนี้ขวา เราก็มาคุยด้านขวาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเคลียร์ให้เคลียร์มอนสิบตัวนะผม อันนี้ก็คือฆ่าให้ตายจะไม่มีของ drop นะเหมือนตอนแรก นี่เลยเคลียร์สิบตัวพอเคลียร์สิบตัวปุ๊บเราก็มาคุยกับแท่นกลางตรงนี้เลย เราจะไม่ต้องไปตรงนี้แล้วเพื่อมันจะไม่เสียเวลานะนี่เลยปุ๊บเราก็ ขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่เดิมนะ จอดตรงนี้ก็ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมผมเคลียร์ให้หมดนะผมมันแม่งรกตานะครับผม ตรงนี้ก็ ถ้าตรงนี้เคลียร์ไวก็จะเร็วหน่อยนะแต่ถ้าเคลียร์ช้าก็ช้านิดนึงนะผม นี่แหละ มันช้าตรงนี้แหละ ช้าตรงนี้เกือบสิบเกือบ เกือบสองนาทีสามนาทีได้นะ วัยรุ่นแคทโป สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากทักทายด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามแกงที่สูด้วย มันก็เคลียร์เรียบร้อย แต่มันก็จัดการนกเหมือนเดิมครับผมชื่อแปลกๆสองตัวนะ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาลากมาดีกัน ไม่งั้นจะเสียเวลา ยิ่งเคลียร์ได้ไวก็ยิ่งจบไวครับผมตรงนี้ ผ่านไปแล้วผมเกือบสองนาที แปลงร่างหินเรือ ไอ้ที่หินบวกไม่ให้กูเลย เยสแมน ไปครับผม ไปกันต่อครับอ่ะ จากนั้นก็ขี่ตามทางมานะครับผมตีประตูให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้แบบลัดลัดด่วนมณีจินะ ข้ามบอสเขาเรียกข้ามบอส พอจะจบไวขึ้นนะ จบไวขึ้นแต่ว่าของ drop ก็ ลดน้อยลงมัน มันหายไปสามกล่องนะก็คิดอย่างนี้แล้วกัน แต่ถ้าอยากลุ้นลุ้นกล่องบอสก็รัดบอสนะครับผม ไวกว่า อันนี้ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะผมรีบเคลียร์รีบไปนะครับผม รีบเคลียร์รีบไปนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเค พอเคลียร์ตัวนี้เสร็จก็ไม่ต้องสนใจนะผมก็ยิงกล่องให้เรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปเลยนะ นั่นแหละ อันนี้ก็ลัดไปลัดตัวที่สองนะผมลัดบอสตัวที่สองเรียบร้อย มาถึงตรงนี้ก็สิบนาทีนะ สิบนาที จากนั้นก็เคลียร์บอสนะผมสองตัวแล้วก็จบทันทีนะ บอสตัวท้ายผมไม่เอาตัดเลยก็คือรัดบอสอะรัดสามตัวจบ แต่ถ้าอยากลุ้นก็ตีไปนะผมแต่ผมก็ อันนี้แบบมาทำรัดให้ดูนะครับผม ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะถึกเล็กน้อยนะครับ ครับยิงกล่องให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็มาเคลียร์บอสเซน่า สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะผมนะ ตายแล้ว พอตายเสร็จแล้วก็ไม่ต้องลงไปเลยอันนี้ผมไม่ลงเลยแบบรัดบอสนะตอนสุดท้ายก็จบไปไป แล้วก็ตีกล่อง แล้วก็ออกจากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ จบครับ แค่นี้ แบบรัดบอสนะครับผมก็มีสองวิธีนะจะรัดหรือไม่รัดแล้วแต่นะครับผมเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ วี ทู ให้ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ